สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านไปฟังนิทานชาดก วานรินทชาดก ชาดกว่าด้วยธรรมของผู้ร่วงพ้นศัตรู พุทธกาลสมัยในขณะที่พระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขจรกระจายไปทั่วแว่นแคว้นดินแดนชมพูทวีป ยังความร่มเย็นเป็นสุขด้วยรสแห่งธรรมที่องค์พระศาสดาตรัสรู้นั้น แผ่นดินมคธกลับต้องผลัดเปลี่ยนอำนาจจากพระเจ้าพิมพิสารเป็นโอรสนามพระเจ้าอชาตศัตรู พระเจ้าอชาตศัตรูองค์นี้กระทำปิตุฆาตสังหารพระเจ้าพิมพิสารพระราชบิดา เพราะเชื่อคำยุยงของพระเทวทัตเถระผู้มีทิฏฐิมานะนั่นเอง พระเทวทัตนั้นคิดร้ายกระทำพุทธประหารพระศาสดาจึงว่าจ้างนายขมังธนูลอบปลงพระชน แต่การนั้นกลับล้มเหลวลง วันหนึ่ง พระศาสดาเสด็จประทับณเชิงเขาคิชกูฏ พระเทวทัตเห็นสบโอกาสจึงรอบขึ้นไปบนเขาแล้วกลิ้งหินก้อนใหญ่ลงมาหมายจะทับพระพุทธองค์ แต่ในระหว่างที่หินกลิ้งลงมานั้นเกิดกระทบแตกเป็นหินก้อนเล็กๆสะเก็ดก้อนหินก้อนหนึ่งกระเด็นปลิวมากระทบพระบาทของพระองค์จนเกิดเป็นห่อพระโลหิต และแล้วโอกาสที่พระเทวทัตรอคอยก็มาถึง พระเทวทัตวางแผนการร้ายยุยงให้พระเจ้าอชาตศัตรูปล่อยช้างตกมัน ไล่เหยียบพระพุทธองค์ขณะที่เสด็จออกมาบิณฑบาตช้างตกมันอันเกลี้ยกล่อมดุร้ายชื่อนาราคิลิง เมื่อมาถึงหน้าพระพักตร์พระพุทธองค์ก็ไม่กล้าทำอันตรายใดๆ เมื่อแผนการลอบปลงพระชนไม่เป็นผล แทนที่พระเทวทัตจะสำนึกลดมานะทิฏฐิลง กลับแบ่งแยกหมู่สงฆ์ออกไปตั้งนิกายใหม่ สร้างพุทธวินัยใหม่ และคอยหาโอกาสปลงพระชนพระพุทธองค์ตลอดเวลา เพราะมีบุรพกรรมต่อกันมาหลายภพหลายชาตินั่นเองครับ พระเทวทัตนั้นแยกออกไปตั้งนิกายใหม่ และตั้งตนเป็นพระศาสดา เกิดเหตุแตกแยกในหมู่สงฆ์และชาวเมืองไปทั่ว โดยไม่รู้แยกแยะผิดชอบชั่วดี สร้างความวุ่นวายไปทั่วนครสาวัตถี พระเชตวัน อารามหลวงในยามนั้น คุกรุ่นด้วยความทุกข์ร้อน และกลิ่นอายแห่งโทสะ อันเป็นศัตรูร้ายของการปฏิบัติธรรม สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเข้าพระทัยในความจงรักภักดีของสงฆ์สาวกทั้งหลาย พระองค์ จึงทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ตรัสให้บรรดาเหล่าสาวกทั้งหลายคลายความวิตกกังวลลง พระองค์ตรัสปลอบโยนบรรดาสาวกทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่พระเทวทัต ตะเกียกตะกายเพื่อจะฆ่าเรา แม้ในกาลก่อน ก็เคยตะเกียกตะกายมาแล้วเหมือนกัน แต่ก็มิอาจกระทำเหตุเพียงความสะดุ้งกลัวแก่เราได้เลย พระพุทธองค์ทรงรำลึกถึงอดีตชาติด้วยบุพเพนิวาสนุสติญาณ ตรัสเล่าชาดกเมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพญาวานรรออยู่ในป่าใหญ่ ดังนี้ ในอดีตกาล ณ ป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ มีพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาวานร มีรูปร่างใหญ่โต เปี่ยมไปด้วยพละกำลังและมากด้วยสติปัญญาเฉลียวฉลาด ออกหากินอยู่เพียงลำพัง ริมฝั่งใกล้แม่น้ำ กลางแม่น้ำนั้นมีเกาะซึ่งเต็มไปด้วยผลไม้นานาชนิด
ฝั่งโน้นเต็มไปด้วยผลไม้มากมาย เอ๊ แต่เราจะข้ามไปยังไงดีนะ ใช้หมองใช้หมอง
พญาวานรสอดสายสายตาคิดหาหนทางข้ามไปยังเกาะกลางแม่น้ำ ทันใดนั้นเองก็เหลือบไปเห็นโขดหินโผล่พ้นน้ำ
โอ้โห โขดหิน มันมีแผ่นหินที่โผล่อยู่กลางน้ำเราสามารถกระโดดไปพักได้ แล้วค่อยกระโดดข้ามไปเกาะกลางแม่น้ำได้ โอ้โห ฉลาดจริงๆเลยเรา ข้าขอเหยียบแผ่นหลังเจ้าไปก่อนนะ เจ้าแผ่นหิน คราวนี้แหละ เจ้าผลไม้เอ๋ย เดี๋ยวข้าจะกินให้พุงกางไปเลย
แต่นั้นเป็นต้นมาพญาวานรก็อาศัยแผ่นหินกลางแม่น้ำเป็นที่พักเท้าและกระโดดไปยังเกาะกลางแม่น้ำเพื่อเก็บผลไม้กินเป็นอาหารอย่างปลอดภัยทุกวัน
ขอขอข้าข้ามไปหน่อยนะ เจ้าแผ่นหิน เอ้า หนึ่ง สอง กระโดด หือ มันช่างง่ายดายอะไรเช่นนี้ อืม อร่อย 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 ทั้งกล้วย ฝรั่ง เงาะ ลางสาด นี่ก็ลูกตะขบ โห มันช่างมากมายอะไรเช่นนี้
แม่น้ำอันกว้างใหญ่ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเกาะกลางแม่น้ำ ยังมีจระเข้ใหญ่สองผัวเมียคอยจับเหล่าสัตว์เคราะห์ร้ายกินเป็นอาหารอยู่เสมอ ในระหว่างนั้น นางจระเข้กำลังตั้งท้องและเกิดอาการแพ้ท้องอยากกินอาหารไปสารพัด วันหนึ่ง ในขณะที่นางกำลังจับปลากินอยู่นั้น สายตาก็เหลือบไปเห็นพญาวานรกำลังกระโจนไปเกาะกลางแม่น้ำเข้าพอดี
ฮ่า นั่นมันพญาวานรนี่นา เปรี้ยวปาก
ด้วยบุพกรรมในชาติปางก่อน ได้ชักนำให้นางจระเข้เกิดอยากกินหัวใจของพญาวานรขึ้นมาในทันที
พี่จ๋า น้องแพ้ท้องมาก อยากกินหัวใจของพญาวานรตัวนั้นเหลือเกิน พี่ไปจับมาให้น้องกินหน่อยจ้า
โอ้ยน้องหญิงจ๋าพญาวานรตัวนี้ปราดเปรียวว่องไวเหลือเกิน คงจะจับยากน่าดูเลยนะน้อง พี่ว่าน้องหันไปกินอย่างอื่นแทนดีไหมจ๊ะ
ไม่เอาไม่เอา น้องอยากกินหัวใจพญาวานรตัวนั้นน่ะ นะนะนะ พี่จับมาให้กินหน่อยนะ จะได้เอามาบำรุงลูกๆในท้องไง
จ้ะจ้ะจ้ะ ถ้าน้องอยากกินหัวใจมันแล้วล่ะก็ เดี๋ยวพี่จะไปเอามาให้น้องเอง เพื่อลูกเพื่อเมียพี่ทำได้ทุกอย่างอย่าร้องนะจ๊ะเดี๋ยวกระทบกระเทือนถึงลูกในท้องของเรา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าร้องนะจ๊ะน้องหญิง
จระเข้ตัวผู้สงสารเมีย รับปากจับพญาวานรให้ได้
เฮ้ยจะทำยังไงดีนะ ถึงจะจับตัวพญาวานรนั้นมาให้น้องหญิงของเรากินได้ เฮ้อ โอ้คิดออกแล้วแฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าจ๋อเอ๋ยเสร็จเราแน่ๆ ฮ่าฮ่า
วิธีฉลาดของจระเข้ก็คือ แอบไปนอนแล้วเอาหัวเกยทับแผ่นหินกลางแม่น้ำ แล้วนิ่งให้พญาวานรหลงกลกระโดดเข้ามาหาแต่มันก็หารู้ไม่ว่ามันก็ไม่ได้ลอดพ้นสายตาเจ้าสังเกตของพญาวานรหนุ่มไปได้
เอ๊ะ ทำไมวันนี้แผ่นหินกลางแม่น้ำดูแปลกๆไปแฮะ ชะลอยจะเป็นเจ้าจระเข้ปลอมตัวมาเป็นหินหรือเปล่านะ
เมื่อคิดได้ดังนั้นพญาวานรก็แซงวางอุบายทักทายแผ่นหินนั้นเหมือนอย่างเคย
แผ่นหินเอ้ย เจ้าแผ่นหินเอ้ย บอกข้าหน่อยสิ วันนี้เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง
จระเข้หนุ่มได้ยินดังนั้นเกิดความสงสัยแต่ก็ยังนิ่งเฉยอดทน จนในที่สุดก็หลงกลพญาวานรเข้าจนได้
เจ้าเจ้าแผ่นหินเอ้ย ทำไมเจ้าไม่ขานรับข้า เหมือนทุกๆครั้งล่ะ ข้าจะได้กระโดดไปหาเจ้าสักที
จ้า พ่อพญาวานร มีอะไรเหรอจ๊ะ วันนี้พ่อมาซะเย็นเลยนะ จะกลับฝั่งหรือยังล่ะพ่อ กระโดดลงมาบนแผ่นหลังของข้าได้เลยนะ แผ่นหินอย่างข้าพร้อมรองรับเจ้ามานานแล้ว
อ่ะอ่ะที่แท้ก็เป็นเจ้าจระเข้หน้าโง่นี่เอง นึกแล้วไม่มีผิด <laughs> ไงล่ะ ในที่สุดก็เสียทีข้าจนได้
เฮ้ย เสียที่มันจนได้ เออข้าไม่แซงเป็นแผ่นหินแล้วก็ได้ แต่ยังไงซะ เจ้าก็ไม่มีทางที่จะกลับไปฝั่งโน้นได้อย่างแน่นอน <laughs> ฮ่าวันนี้ข้าจะต้องเอาหัวใจเจ้าไปให้เมียข้ากินให้ได้ <laughs> ฮ่า
เจ้าจระเข้หนุ่มไม่ลดละความพยายาม ยังคงลอยตัวเฝ้าดูพญาวานรอย่างไม่คลาดสายตา พญาวานรคิดว่าคงไม่สามารถข้ามกลับไปได้อย่างแน่นอน จึงใช้สติปัญญาวางกลอุบายเพื่อเอาตัวรอดอีกครั้งหนึ่ง
ปล่อยไว้อย่างนี้ เห็นทีเราคงข้ามกลับไปไม่ได้แน่ๆ ทำยังไงดีนะ อ้อ คิดออกแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ท่านจระเข้ ไหนๆ ข้าคงไม่รอดคมเขี้ยวของเจ้าไปได้แล้วยังไงซะ ให้ให้ท่านช่วยช่วยสงเคราะห์อะไรข้าสักอย่างได้ไหม นึกว่าช่วยข้าก่อนตายนะท่าน
ฮ่าฮ่าก็ได้ ว่าแต่เจ้าขออะไรก็รีบว่ามาเมียข้าหิวแล้ว
ท่านจระเข้ ตอนที่ท่านจะกัดข้าน่ะ อย่าให้ข้าต้องทรมานเลยนะ ข้ากลัวเจ็บนะ ท่านช่วยอ้าปากกว้างๆ รอไว้เถอะ เดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปเอง ท่านจะได้สบาย ไม่ต้องออกแรงกัดให้เมื่อยกรามด้วยนะท่านนะ
แค่นี้เองหรอกหรือ ได้เลย เดี๋ยวข้าจัดให้ ว่าแต่เจ้าต้องกระโดดลงมาจริงๆนะ อย่ามาเบี้ยวข้าแล้วกัน
ข้าเนี่ยเป็นถึงพญาวานร ต้องรักษาสัจจะอยู่แล้ว ท่านไม่ต้องห่วง
งั้นพอข้าอ้าปาก เจ้ากระโดดลงมาได้เลย
พญาวานรนั้นรู้ว่าขณะที่จระเข้อ้าปาก ตาของมันจะปิดลงโดยธรรมชาติ ตนจึงรวบรวมกำลังตั้งท่ารอ พอได้จังหวะที่จระเข้อ้าปาก ก็กระโจนเหยียบหัวจระเข้ตอนที่มันยังหลับตาอยู่ แล้วใช้ความว่องไว กระโจนไปยังฝั่งตรงข้ามได้อย่างรวดเร็ว
เอา เฮ้ย งับลมเฉยเลยเรา โอ้ย พลาดจนได้ ไม่น่าหลงกลมันเลย โอ้ย เสียทีอีกแล้ว
จระเข้หนุ่ม เห็นเหตุอันวานรได้กระทำเป็นที่อัศจรรย์ใจยิ่งนัก เพราะพญาวานรเปี่ยมไปด้วยธรรมสี่ประการ อันได้แก่ สัจจะ คือการพูดแล้วกระทำจริง จาคะ คือมีความกล้าเสี่ยง ทิฏฐิ คือความเพียร และประการสุดท้าย คือตั้งมั่นในธรรม สามารถวิเคราะห์รู้ถึงผลการกระทำได้ ไม่ผิดพลาด ธรรมทั้งสี่ประการนี้ พึงมีแก่บุคคลใด บุคคลนั้น ย่อมครอบงำศัตรูก้าวล่วงพ้นภัยไปได้ จระเข้สรรเสริญพระโพธิสัตว์ดังนี้ แล้วก็ไปที่อยู่ของตน จระเข้หนุ่มนั้นมิได้เคืองโกรธ กลับจากไปด้วยความยกย่อง
อ่าฮ่าข้าไม่ได้โกหกเจ้านะ ข้ากระโดดลงมาแล้ว แต่เจ้างับไม่ทันเองช่วยไม่ได้
เจ้านี่ช่างฉลาดเป็นกรดจริงๆ ถึงเจ้าจะเป็นแค่วานรตัวกระจ้อย แต่ก็มีความกล้าหาญเพียรพยายามรักษาสัจจะที่ให้ไว้กับเรา อย่างไม่กลัวตาย เอาเถิด เราจะไม่กินเจ้าแล้วก็ได้
จระเข้กล่าวสรรเสริญพระยาวานรพระโพธิสัตว์ แล้วก็กลับไปหานางจระเข้เมียรักยังที่อยู่ของตน ตั้งแต่นั้นมา ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีก ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตอยู่ตามวิสัยจนสิ้นอายุไข
อือหือผลไม้สุกเต็มไปหมดเลย อร่อยจริงๆ มีความสุข เมียจ๋า ไม่ได้กินหัวใจของพญาวานรก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่หาอย่างอื่นให้กินแทนนะจ๊ะ อย่าโกรธเลยนะ
จ้าจ้า ตอนนี้น้องไม่อยากกินอะไรพิสดารแล้วล่ะ เราไปหาของกินกันตามประสาเราเถอะจ้ะพี่
จ้าเมียรักของพี่
ในพุทธกาลต่อมา พระยาจระเข้กำเนิดเป็นพระเทวทัต นางจระเข้กำเนิดเป็นนางจินจมานวิกา พญาวานรเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า พระคาถาประจำชาดก ยัสเสเต จตุโรธัมมา วานรินทยถาตวะ สัจจังธัมโม ทิติจาโค ทิฏฐังโส อติวัตตติ ภานรินธรรมสี่ประการเหล่านี้ สัจจะ ธรรมะ ทิฏฐิ และจาคะ มีแก่บุคคลใด เหมือนมีแก่ท่านบุคคลนั้น ย่อมพ้นศัตรูไปได้ สำหรับคุณผู้ชมท่านใด ที่ชอบชาดกเรื่องนี้ อย่าลืมกดแชร์ให้กับคนที่คุณผู้ชมรัก กดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาด นิทานชาดกและเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา ขอบคุณครับ